สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องภัยจากเทคโนโลยีนะครับตอนการใช้โทรศัพท์นะครับ เมื่อเร็วๆนี้นะครับมีข่าวการใช้โทรศัพท์ขณะที่มีการเดินข้ามถนนนะครับซึ่ง ผู้ที่ใช้โทรศัพท์นั้นก็ขาดความระมัดระวังนะครับ ก็เกิดอุบัติเหตุนะครับต้องขอขอบคุณข่าวสดนะครับที่นำมาเผยแพร่เป็น วิทยาทานให้กับบุคคลอื่นที่ใช้โทรศัพท์อยู่จะได้ระมัดระวังในการใช้ถนนนะครับ
หาตอนคืนนะ
บักบาสเกตบอลด่าเด้อไปดู
เออ โอ้ตาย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 
นี่แหละค่ะ
ตาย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 
ที่สภ.ศรีราชานะคะ รับแจ้งเหตุรถยนต์เก๋งชนคนบริเวณถนนสุขุมวิทฝั่งขาเข้าชลบุรีค่ะ
จะเห็นได้ว่าขณะที่เราใช้โทรศัพท์อยู่นะครับสมาธิของเรานะครับก็จะไปอยู่ที่เรื่องราวในโทรศัพท์นะครับก็จะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้ขณะที่เราเดินอยู่บนถนนนะครับหลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์ ในขณะที่เรากำลังทำอะไรอยู่นะครับเพราะว่าอาจจะทำให้เกิด อุบัติเหตุและเกิดความเสียหายได้นะครับก็ ฝากเรื่องนี้ไปยังบุคคลอื่นรอบข้างนักเรียนด้วยนะครับ จะได้ช่วยกันลดอุบัติเหตุลดความเสียหายที่เกิดขึ้น ในการใช้เทคโนโลยีครับ